จ๊ะเอ๋ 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 นี่คือการเต้น โยโยโอ้ม่วนคักโอ้ยม่วนคักเฮ้
บรรยากาศเย็นๆดีๆแบบนี้นะครับอยากจะบอกคุณแมนเหลือเกินนะฮะ
โอ้ เฮ้ยหอดปีใหม่แล้วเว้ยฮ่า ใส่ใจ โอ้ย นี่ นี่เท่บอนี่ เฮ้ยบอกแค่เที่ยเราบ่ให้เฮ็ดจังซี่ ฮะอิหยัง บ่บ่เฮ็ดจังซี่
นี่การออกกำลังมันต้องตั้งใจจังซี่นี่
นี่เฮ็ดโชว์
ฮ่าฮ่านี่ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผีเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้ยเฮ้ยตายอุ้ย โอ้ย เออเออเอามึงก็ขับดีๆนะโอ้ยกูกินน้ำอยู่
เฮ้ยพากูมึง
นี่คือการเซฟบอลแบบเทพๆ อือหือเอาอีกเทียอืออือเต็มเต็มจักเทียเราอย่าเอาลูกโป่งเข้ามามันสิรถสินสิลอยน่ะกูว่าแล้วว่าว่าขายคำไอ้มานี่
เฮ้ยบอก
อันสิมาเฮ็ดงานเด้อค่ะอันเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็หิวนอน What the fuck What the fuck เอียกับ What the fuck What the fuck เอ้ยลูกแค่อย่างอยู่นะ ว่าเต้นครับโอ้โหม่วนคักม่วนคักฮะเงียบอย่างของมึงเนี่ยโอ้ยบักห่าของมึงไปเอาเลยลูกพี่ เฮ้ย อ๋อ นี่คือสเต็ปส่ายหัว นี่ คักหลาย นะเฮ็ดกินกะเฮ็ด ไม่แฮทูบ้างเฮ้ยผู้สาวเฮ้ย ฮะมันหยัง ฮะ มักนี่มันบ้า
เฮ้ยหยุดนี่เจ้าที่ตำรวจ
เฮ้ยผมมีวิการครับโอ้ อ่าเป็นไงโอ้สเต็ป นี่ ฉลองฉลอง นี่ ว้า ว้ายไม่หยัง โอ้สุดยอด นี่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 เฮ้ยสกิปเปอร์ แงะ ไอ้นั่งเล่นเฮ้ยพี่ล็อกเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอนี่เอ้ย จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋แงะ แงะ แงะ
นี่คือการเนียน
เฮ้ยผ่านนะหมอเฮ้ยมันยังไงครับเอา
เฮ้ยดีใจดีใจ เอ้ย อืม
เฮียนี่โอ้ยเต้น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 ผมหมอดูครับ
เออขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษไป
มีหยังปรึกษาครับ เออผมไปไข่ครับ โอ้ยคนละหมอแล้วหาขวมึง นี่คือการเต้น ชะ ชะชะชะ ชะ ชะ ชะโอ้ยพวกนี้จักเฮ็ดเคียอย่างมันของมันโอ้ยผมนี่เบิดปัญญาอะไรเฮ้ยจ้ะ ว้า เบิ่งครับผมเฮ็ดนี่เบิ่ง ฮะโอ้โห ปาโท